ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหมูตลอนเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดนครนายกนะครับนะ พามาเที่ยววัดมณีวงศ์นะครับนะ วันนี้ก็ FC ตามคำขอจาก FC นะครับนะขอมาบอกนะ อยากมาดูที่ วัดมณีวงศ์นะครับ ก็ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปเดินดูกัน ก่อนที่จะเข้าไปเดินดูครับเดี๋ยวก่อนสโลว์ก่อนครับ แต่ตอนนี้พอถึงแล้วเดี๋ยวเราหาข้าวกินกันก่อนนะครับนะหิวข้าวมากเลย นะครับ ไปข้าวก่อนนะครับ ครับจุดที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับนะก็เป็น ด้านหลังวัดนะครับนะเดินออกมาเพื่อที่จะไปเข้าหน้าวัดนะครับนะ อันนี้ก็เป็นควายนะควายเผือกจำลองนะครับนะ ทำมาได้เหมือนมากเลยนะครับนะฮะ อยู่ตรงทางเข้าถ้ำนะครับนะถ้ำพญานาค ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงหน้า ข้างในวัดแล้วนะครับนะเดี๋ยว เข้าไปไหว้พระกันก่อนแล้วกันนะครับนะครับก็ก่อนจะเข้าถ้ำพญานาคนะครับนะ หรือว่าถ้ำนาคานาคีถ้ำ ก็ต้องผ่านจุดที่1ก่อนนะครับจุดนี้นะครับนะเดินเข้าไปไหว้พระพุทธรูปนะครับด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปหลายปางนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนะก็พ่อถางนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้ไม่กันไม่ได้อ่านมานะครับนะพระศิวลีนะครับนะ พระศิวลีนั่งที่โขดหินนะครับนะ เหยียบ ดอกบัวนะครับและมีช้างก้มกราบอยู่นะครับนะ ก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา
เข้าไป ถ้ำพญานาคกันนะครับ
ครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่2นะครับนะที่ทุกๆคนจะต้องเข้ามานะครับนะทางเข้าถ้ำพญานาคนะครับ นะครับหรือว่าถ้ำนาคานะครับนะครับด้านหน้าจะเป็นรูปปั้นแกะสลักสวยงามมากเลยนะครับนะ ครับและประตูทางเข้าก็จะเป็น สีเหลืองอลามนะครับนะสวยงามมากนะครับนะเราเดินเข้าไปกันครับนะช่วงนี้นะครับ ทางซ้ายมือผมก็เห็นเจอเขาเรียกอะไรนะองค์น่าจะเป็นนางกวักนะครับนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางเข้าไปครับนะฮะ เริ่มอลังการแล้วนะครับโอ้โหด้านในนะครับ ก็ขอเล่ารูปประวัตินะครับนะวัดมณีวงศ์แบบย่อๆนะครับให้ฟังกันนะครับนะวัดมณีวงศ์นะครับเป็นวัดลาดนะครับสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในหมู่ที่2นะครับบ้านหนองกระพ้อเนี่ยครับนะตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายกนะครับนะจังหวัดนครนายกนะครับนะ ก็ตั้งอยู่บนที่นี่ที่ใหญ่มากเลยนะครับนะตั้ง7ไร่2งาน1ตารางวานะครับ วัดมณีวงศ์ตั้งเมื่อพุทธศักราช 2446 นะครับ ได้รับพระราชทานนะครับวิสุงคามสีมานะครับเมื่อ พุทธศักราช 2491 นะครับนะ อุโบสถสร้างเมื่อพุทธศักราช 2496 นะครับ เป็นอุโบสถสีทองเหลืองอร่ามนะครับโอ้สวยงามมากนะครับด้านในนะด้านในก็โดดเด่นด้วยลวดลายงานแกะสลักนะครับบริเวณกำแพงประดิษฐานนะครับนะ มีหลวงพ่อศิวลีนะครับซึ่งเป็นพระประธานอยู่ นะครับเป็นปูชนียวัตถุที่มีพระพุทธรูปปางปาลิไล อยู่ในอริยาบถนะประทับนั่งบนก้อนศิลานะครับ พระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำส่วนพระหัตถ์ขวาวางหงายนะครับ มีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำและอีกด้านหนึ่งมีลิงถือรวงผึ้งถวายนะครับนะ พระปางนี้ก็เป็นพระพุทธบูชาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับนะกลางคืนนะครับ วิหารที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองมีชื่อว่า หลวงพ่อพันล้านนะครับหรือพระพุทธรัตน์มณีศรีหทัยนะครับนเรศวร นะ เสาของวิหารนะครับมีรูปปั้นมังกรอยู่บริเวณทุกเสาเลยนะครับนะศาลาการเปรียญก็สร้างเมื่อพุทธศักราช 2518 นะครับ ภายในวัดยังมีสถานปฏิบัติธรรมนะครับ วังรัตนมณีมหานครนะครับบาดาลนคราช ประชาชนก็มักจะมาสักการะนะครับบูชา พระรัตนมณีมหาบาดาลที่อยู่ภายในถ้ำพญานาคเนี่ยนะครับนะเมืองบาดาลใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับนะ นอกจากนั้นก็วัดยังมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับนะ แผนกธรรมะนะครับนะ เปิดสอนครับเมื่อนู้นนะครับนะพุทธศักราช 2498 นะครับนานมาแล้วนะครับนะ ก็เป็นวัดที่เก่าแก่มาก อีกวัดหนึ่งนะครับนะของจังหวัดนครนายกนะครับนะ ครับจุดนี้ก็เป็น มหาสมบัตินะครับของ ปู่ศรีสุโธนะครับนะฮะ วิจิตรการตามากเลยนะครับนะ สวยมากเลยนะครับนะนี่สมบัติของปู่ทั้งนั้นเลยนะครับ แหวนเพชรจินดานะครับนะ นี่ปู่ศรีสุโธนะครับนะที่ยืนอยู่นะครับนะ องค์ ครับตอนนี้ผมยืนอยู่หลังองค์พระประธานนะครับนะองค์ใหญ่ ที่ด้านหน้าที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ ลองดู ครับแล้วด้านหลังผมนี่ก็เป็น สมบัติของ ปู่ศรีสุโธนะครับผมนะครับดูรอบๆนะครับนะ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับนะฮะยังไม่หมด นะก็เหลืออีก น่าจะเหลืออีกสักครึ่งทางได้นะครับนะ นี่ผมใกล้ๆจะถึงทางออกแล้วนะครับ อันนี้ผมด้านหลังผมนะครับก็ยังอยู่ที่สมบัติของปู่ ศรีสุโธนะครับ ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินออกเรื่อยๆนะครับเดินดูไปเรื่อยๆนะครับนะ บรรยากาศนะครับ ข้างในมีพัดลมหลายตัวนะครับนะเพราะว่าข้างในที่คนเยอะ นะครับ อากาศจะอบอ้าวสักนิดนึงนะครับ จะเป็นที่ปิดนะครับนะ ถ่ายที่อากาศก็น้อยนิดนึงนะครับนะ แต่ก็พอเดินได้นะครับนะ ไปเราเดินทางออกกันเรื่อยๆนะครับนะ เรามาถึงทางออกแล้วนะครับนะ ถ้ำนาคานะครับหรือว่าถ้ำพญานาคนะครับนะ สวยงามมากนะครับนะ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราเรียนทำบุญกันนะครับนะ ครับผมก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยว เราเข้าไปดื่มกาแฟกันก่อนนะครับ หิวกาแฟแล้วหิวกาแฟ ก็หลังจากดื่มกาแฟเรียบร้อยนะครับนะก็ผมก็เดินทางออกจากวัดมานะครับนะมาเส้น มาทาง น้ำตกสาริกาเนี่ยครับนะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปที่ น้ำตกแก่งสามชั้นนะครับนะ ครับก็ แก่งสามชั้นนะครับนะตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ แล้วก็วิ่งมาไปตามทางหมายเลข ทางหลวงหมายเลข3049นะครับ เลยแยกเข้าน้ำตกสาริกาไปประมาณสัก3กิโลนะครับนะจะมีซอยเข้าแก่งสามชั้นนะเป็นซอยเล็กๆนะครับนะเข้าไปก็เป็นถนนแบบ สวนทางกันไม่ค่อยได้นะก็ต้องออกไหลทางกันคันหนึ่งนะครับนะทางเข้าน้ำตกแก่งสามชั้นนะครับนะก็จะเป็นเล็กๆนะครับนะทางนะครับแต่ก็ไม่ใช่ลำบากนะมากนักนะครับนะ ยังสัญจรได้เป็นที่ของเอกชนนะครับนะตรงนี้ตรงที่ผมกำลังจะเดินทางเข้าไปก็มีการเก็บค่าเข้านะครับนะแล้วก็เก็บค่าจอดรถนะครับ50 บาทนะครับนะ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แก่งสามชั้นแล้วนะครับนะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ รอบๆกันนะครับ นะมีการจัดทำซุ้มเพิง สำหรับนั่งรับประทานอาหารพักผ่อนนะครับมีของกินมีร้านขายของขายอาหารนะครับนะ มีร้านขายเสื้อผ้ามีร้านให้เช่าห่วงยางนะครับนะ ก็น่ามาเที่ยวกันนะครับนะ บรรยากาศนะสำหรับท่านที่ เช่าห่วงยางนะครับนะฮะก็ปล่อยไหลไปตามน้ำเลยนะครับนะแต่เวลากลับมาก็ต้องเดินกลับมาเองนะครับนะไม่สามารถไม่มีใครไปรับมานะครับนะ ก็ถึงแล้วนะครับนะแก่งสามชั้นนะครับ คนเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่ขนาดวันธรรมดานะครับนะ คนมานั่งหลบร้อนกันนะครับนะมาเล่นน้ำกันนะครับนะ พาครอบครัวมานะครับนะก็มีความสุขกันดีนะครับนะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนแล้วกันนะครับนะ ไปเราหาที่นั่งกันนะครับ ครับผมก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับนะก็ใกล้ๆนี่แหละครับใกล้ๆทางเข้าทางขึ้นทางออกนี่แหละครับนะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินนะครับนะเดี๋ยวเราดู ยำมาม่านะครับ แล้วก็ ส้มตำไทยนะ แล้วก็นักเก็ตไก่นะครับนะ กินกันนะครับ ก็มีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับนะว่าจะเป็นการพายเรือนะครับนะเล่นน้ำนะครับนะล่องห่วงยางนะครับนะ ล่องเรือนะครับ ก็ได้เวลาผมลงเล่นน้ำนะครับนะแหมสนุกสนานกันเลยทีเดียว นะครับรองเท้าหลุดกระจุยกระเจยกระจายนะครับหาย <laughs> นะครับ ด้านล่างจะเป็นหินนะครับหินเล็กหินใหญ่หินน้อยนะครับนะผมเลยต้องใส่รองเท้านะครับนะเพื่อที่จะไม่เจ็บเท้านะครับนะ สุดท้ายก็ล้มนะครับนะรองเท้าลอยนะครับแต่ก็มีคนช่วยเก็บได้นะครับ ก็ผมก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับเป็นที่สบายใจกันไปนะครับนะก็ผมก็ออกเดินทางจากแก่งสามชั้นนะครับนะเพื่อที่จะเดินทางไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับนะไม่ไกลไม่ไกลนะครับวิ่งไปประมาณสัก10กว่านาทีก็ถึงแล้วนะครับนะ นี่ผมก็กำลังขึ้นไปบนเขานะครับนะบนสันเขื่อนนะครับนะ ก็ถึงแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมก็หาที่จอดรถกัน ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ตรงทางขึ้นเขื่อนนะครับนะ สังเกตดูเขื่อนอยู่ตรงขวามือนะครับนะ น้ำเหลือน้อยมากนะครับนะด้านล่างก็เป็นน้ำที่กักเก็บไว้นะครับนะน้ำน้อยมากเลยนะครับนะลงไปตกลงไปนี่ เสียชีวิตอย่างเดียวนะครับนะ กั้นไม่ให้ลงเดินไปนะครับ เขื่อนใหญ่มากนะครับนะผมว่านะครับนะ ที่มองดูนะโหความลึกนี่ น่าจะไม่ต่ำกว่า90 เมตร80 เมตรนะครับนะ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับนะจังหวัดนครนายกนะครับ ก็ออกจาก ที่แก่งสามชั้นก็ตรงดิ่งมานี่เลยนะครับนะ เรามาดูเขื่อนผมก็ไม่เคยมานะครับเพิ่งจะมาครั้งแรก นะครับ สังเกตที่ดูน้ำนะครับรู้สึกว่าน้ำจะแห้งนะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง หน้าแล้งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับว่า มันลงไปขนาดไหนนะครับนะ อันนี้ผมเดินอยู่สันเขื่อนนะครับนะ ครับทางด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าเขื่อนนะครับนะ ยังเป็นที่ปล่อยน้ำนะครับนะ สู่แก่ง ลำน้ำ ต่อไปนะครับนะ ความสูงนี่โอ้โหเสียวมากเลยนะครับนะด้านล่างนะครับนะ ด้านล่างเขาจะทำเป็น น่าจะทำเป็นขั้นบันไดครับนะน่าก็ เขาไว้น่าว่าน่าจะไว้ขึ้นขึ้นลงลงเขา ก็แดดยังไม่ลดเลยนะครับนะแต่ก็ต้องเดินนะครับนะ เพื่อที่จะเดินไปให้สุดนะครับตรงกลางเขื่อนนะครับนะ แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยนะครับนะ ร้อนมากนะครับวันนี้นะครับนะ40 องศาหรือเปล่านะครับนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ สันเขื่อนนะครับนะสุดทางแล้วนะครับ เพราะว่าเขากั้น ประตูไว้นะครับไม่ให้เดินเข้าไปข้างในนะครับนะ เข้าไปข้างในก็เป็นที่ทำการของ เขื่อนเขานะครับนะพวก อุปกรณ์ทำอะไรนะทำไฟอะไรพวกนี้ ปั่นไฟ นะครับ สังเกตดูด้านล่างก็ยังมีการปล่อยน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับนะที่ผมสังเกตดูนะครับนะ ยังมี ด้านล่างจะมีการปล่อยน้ำอยู่ที่บ้านหลังคาแดงๆเนี่ยนะที่ผมเห็น น่าจะปล่อยไปตามทางตามริมน้ำนะครับนะไปลง ไม่รู้ว่าไปโผล่ที่เราเล่นน้ำกันหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ที่แก่งสามชั้น แต่ผมว่าไม่น่าใช่ หรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่ทราบเหมือนกัน นะครับเดาๆเอานะครับเดี๋ยวเราไปดู หน้าเขื่อนกันบ้างนะครับผมนะ หน้าเขื่อนอันนี้หน้าเขื่อนเลยครับ หน้าเขื่อน นี่เป็นหน้าเขื่อนนะครับมองลงไปนี่ เสียวตรงวางขายังไงไม่รู้นะฮะมันเสียวๆแป๊บแป๊บแป๊บนะ
ตอนนี้ก็เวลา 5:22 นะครับนะ 5 โมงเย็นแล้วผมว่าเดินทางกลับกันดีกว่านะครับกว่าจะไปถึงนู่นก็ทุ่ม2 ทุ่มนะครับก็จบทริปนะครับ one day trip นะครับวันนี้นะครับผมนะจังหวัดนครนายกนะครับนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟัง นะครับจนจบนะครับ ไว้ ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับกดกระดิ่งกิ้งๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ